สวัสดีครับพี่น้อง
ใส่นี่บ่
อันไหนครับแม่ บอกกับข่อยบ่นี่
แม่น
ใส่อีหยัง
นี่น่ะใส่นี่ไปบ่
โอ้บักท่านพี่น้องครับคลิปนี้คลิปเด็ดมาก บางหันได้ยินแว่วๆว่ามีแม่ครัวมาใหม่ติ หาแม่แต๋ว แม่นผู้ใดอีกบัดนี้เอา แม่ครัวมาใหม่บ่
คอยติดตามตอนต่อไปสิ
เอาบ่นี่คลิปใหม่แล้วนี่
เจ้
<laughs> บอกกันได้แม่ติ
เออ
คลิปใหม่แล้วคลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัวแม่ครัวคนใหม่เด้นี่ ป๊าดปกติสิเป็นแม่แต๋วแล้วก็แม่อีหยังเกาะแม่ไอ้ทอบอ่ะ
แม่ท็อป แม่ท็อปชื่อหยังนอ
ชื่อหยังบุ ป๊า
แม่หยัง
ด นี่บอกแม่ครัวคนใหม่สวัสดีครับแม่เอาแม่เข็มตัวนี้
ค่ะ
ป๊าดพี่น้องกลับมาแล้วบ่เห็นหน้าเห็นหนวด รอบนี้กลับมา
ครัวคนใหม่แต่ว่าก็เป็นผู้เก่าหั่นล่ะ
รอบนี้แบบใดนี่มาเล่นน้ำพ่อซื้อบ่หรือจังใด
มาเฮ็ดครัวคือเก่าจ้า
ป๊าดกลับมาเฮ็ดครัว
จ้ามาเฮ็ดครัวคือเก่า
ป๊า
ขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดเต้า
ด นั่นจังซั่นแล้วลูกเต้าก็คิดฮอดคือกันแม่เอ้ยคิดฮอด
จ้า อยู่นำกันคือเก่าหั่นล่ะ
กลับมาแล้วพี่น้องแม่เข็มนะครับกับ
มีตนละพร
พ่อช่างหัดพี่น้องโอ้ยดีใจหลายอุ่นใจตัว สั่นก็คิดน้ำอำลำอำลำเอิ้งคิดน้ำเวที เอิ้งคิดน้ำหยังโอ้ยพอหัดมาแล้วบ่ได้คิดอุ่นใจ
อยู่นำกันคือเก่าล่ะลูก
แม่นอยู่ดอกแม่โอ้ยพุ่นน่ะ
ถามว่าเขาเฮาหนึงไปไสวะ พาเขา ถ้าเขาน้อยเดี๋ยว
พ่อกลับมาแล้วแก้วเที่ยว
อ้วนมันเอาไปกินแล้วมันเอามาบ่
ฮะ
ต้นแก้วเที่ยวมาเมื่อกี้
ไปหาพ่อบัด
โอ้ยไปสัมผัสพ่อหัดก่อน ต้องยอมรับเด้พี่น้องบ่แม่นว่าย่องต่อหน้าเราเด้ ย่องเราตลอดว่า ทีมงานคอนวอยที่มีคุณภาพแล้วรวดเร็วนี่พ่อหัดนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่แบบ เป็นตาจ้าง เว้าซื่อซะเป็นตาจ้างเพราะว่าบ่ได้คิดนำบ่ได้ห่วงแม่นฮอดงานซากะทันนะแม่พี่น้องไม่มีเลทเกินเอา4 ทุ่มเอาอย่างคักเนาะ
จ้างงานลอยกระทง
ครับพ่อ
กะเลียดไปฮอดคือมันค่ำเด้เฮาเนาะค่ำมื้อนั้น
โอ้ยเฮาไปฮอดบ่แม่นเกือบ6 โมงแลงติ 5 โมง
แม่น
มื้อนั้น
4 ทุ่มก็ถือว่าโอเคอยู่
ป๊าดดีใจพี่น้อง ดีใจพ่อเรากลับมาซอยแม่พรกับผู้ใหญ่บ้านคือเก่า
กลับมาแล้วล่ะกลับมาซอยพวกอาแล้วล่ะ
โอ้แบบนี้มาเต็มตัวเลยติแต่ว่างานทางอื่นกันเฮาว่างเฮาก็ไปคือเก่าเนาะ
มาคือเก่า โต แม่นก็เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้ยองไปทางใดดอก <laughs> พอ้แล้วก็อยู่กับเพิ่นไปนี่ล่ะคือบ่ทัน
ก็รับคือเก่า โอ หลักๆคือเพชรลำเพลินของเฮาครับโอ้ยขอบคุณพ่อหลายๆคิดฮอดตัว
แม่น อยู่นำเพิ่น ซอยกันไปนี่ล่ะเบิ่งกัน
ครับ
คือ มันไปบ่ได้เด้ ให้เราไปแล้ววันนี้ว่าเราสิได้คอนวอยมา
ครับ
คือออกไปแล้วน่ะเราก็บ่ได้มา
อู้มันหายากเด้พ่อ หายาก
คือวันนี้บ่ได้มามันเลย ร่วงลงบัด เลยทรุดลงว่าหั่น
โอ้คักเติบอยู่พ่อว่างั้น
เราก็เลยโทรไปว่าเลยเห็นใจเราเลยกลับมาหากัน เอาตามนั้นเด้อลูกเด้อ
ครับ
เข้าใจพวก FC เพิ่นก็ได้ให้เข้าใจ
ครับ FC ก็ดีใจ FC ก็ได้อุ่นใจ นะครับพี่น้องเอาเบิ่งแยงกันฝากพี่น้องครับแฟนคลับ FC เพชรลำเพลินเฮาเบิ่งแยงทีมคอนวอยเนี่ยทีมพ่อหัดนำนะครับพี่น้องทุกคนล่ะที่อยู่ในองค์กรถือว่าเป็นกำลังขาดผู้ใดผู้หนึ่งขาดทีมใดทีมหนึ่งก็บ่เป็นหมอลำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะฉะนั้น ทุกคนในองค์กรสำคัญหมดนะครับพี่น้องนั่นล่ะกินข้าวไปพ่อเนี่ย กินเรื่อยๆแนวอยู่กับครัวเนาะ
กินแล้ว กินเรื่อยๆ
<laughs> โอ้
เวทีแล้วปั๊บก็มากินนำแม่
ย แม่ครัวเฮาคือ หุ่นน้อยๆแท้เนาะเป็นจั่งใดเจริญอาหารบ่เนาะ <laughs>
เล่นอาหารอยู่ได้ลูก
บ่เฮ็ดแซ่บอยู่เด้เนาะเฮาหั้งจ่อยซื่อๆเนาะแม่เนาะ
หุ่นจังซี หุ่นสม่ำเสมอจ้ะนี่
หุ่นแม่ครัวอีกผู้หนึ่งก็หุ่นจั่งซี้แหม
หุ่นสม่ำเสมอ
ปกติแม่ครัววงอื่นสิเห็นเพิ่นแบบว่าโหส่ำไก่ย่างพู้นเด้
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปเห็นบ่
แม่นเขาเจ้าสิหุ่น
ของแม่รักษาหุ่นตัว
อ๋อบ่โอ
แม่รักษาหุ่น
้ พี่น้องโอ้แม่แต๋วเรากำลังสิอ่อมไก่ครับ แต่แม่แต๋วเราก็ยังสมบูรณ์ขึ้นเนาะแม่เนาะ
แม่แถวนี่ คือว่าผอมไปน้ำกันนะ
<laughs> โอ้
ขาดบ่ได้ละอ้วนพร้อม
อ้วนต่ออ้วนไปบ่ได้
เออมันต้องมีแบบว่าแนวบาลานซ์เกิ่งๆกันจักหน่อยมีอ้วนมีจ่อยปนกันไป พู้นน่ะพี่น้องเว้าหยอกเว้าเล่นเพราะว่า สนิทกับทีมงานแม่ครัวพิเศษนะครับพี่น้องเพราะว่ามักมาหาขอเกลือเพิ่น
อาหารหลัก
มาถามหาแต่เกลือ
อาหารหลักเนาะ
เขาก็เกียบ่
แม่นแม่คือเก่าเหมือนเดิมล่ะ
อาหารหลักของอันต่อโชค
ใช่
มื้อหนึ่งบ่มากินแม่เพิ่นเลยว่ามื้อนี้เกลือหลายๆเด้ล่ะบ่ไปกิน <laughs> เอ้ย เต็นท์ก็กางไว้เรียบร้อยแล้วเพิ่นผุนแม่แต๋วนะครับนี่ต่อโชคก็จ้างแม่แต๋วกางเต็นท์ให้ด้วยนะครับพี่น้องเฮามาเฮาก็ได้นั่งโลด เบิดเงินเท่าใดก็สร้างมันเถาะ หาเงินมาใช้ เอาบ่ยั่งเด้แม่แต่ละงานแต่ก็สู้ไปมื้อใดมื้อบ่ผสมกันไปละเนาะ
สู้สู้
เออก็สิมีมื้อของเฮาอยู่ติ
นี่มีสักวันตัว
เออ ก็สิบ่ขี้ร้ายไปตลอดชีวิตดอกติคนเฮานะครับ
เราทำเราต้องมี
ปีหน้าบ่แน่เด้ โอ้ยผู้บ่าวเนาะ ลูกอัน น่ะเห็นบ่คราวเดียวลืมชื่อแม่ล่ะเว้าอยู่ว่าหั้นแม่เข็ม
กระดาษเอาไปเฮ็ดหน้ากัน
ลูกแม่เข็มมีแต่ลูกชายเบิ่งยากว่าแม่ลูกชายหลายๆจังซี้
บ่ยากเด้ลูก
แม่นบ่ใครอยู่เขาบอกฟังอยู่แม่นบ่ ป๊าดเมนู
บ่คน
ไก่ใต้น้ำ ป๊าด กินเริ่มมาแล้ว
กินยั่ว
ยั่วๆนี่คือแม่ครัวประจำทีมงานเพชรลำเพลินเฮาครับ <coughs> ปาดเป็ดโปด
เราตกใจสุด พูด
เออ มีดเจิดไปแล้วสู
ไม่ใช่ไม้มาเอา
เอา หาเรื่องให้กูอีกแล้วติ
ว่าตกไก่แถวว่าตีพญาไม้วะ
ไม่หมายมาหาเรื่องให้กูอีกแล้วผมแต่จากว่านางเอกหายเพิ่นมีสวนอันเออสวนเพิ่นเองเด้นี่
บ่ ติ
ว่าแม่นเพิ่นซื้อมานี่
ว่าอยู่ว่าแม่นเพิ่นซื้อมาฝากกัน
หน่วยใหญ่ดีคักเนาะ
โอ้
รอบบางหันแฮงใหญ่กว่านี้
บัดใดเพิ่นมีสวนของเพิ่นเนาะ
แม่นเพิ่นมีสวน พี่น้องคือความ
เอาตายตายบัดนี้เอา
โอ้ยทีม ลูกชายพ่อหัดพุ่นน่ะ
ได้ขนาดนี้แต่วัยรุ่น
เออโอ้แม่นอีหลีเด้ล่ะเนาะสมกับว่าวัยรุ่นพลพอีหลีเด้
โอ้อันนี้ก็วัยรุ่นเนี่ย
เออก็รุ่นล่ะหัวหน้าวัยรุ่น หัวหน้าวัยรุ่น มีแต่วัยรุ่นอีหลีเด้พี่น้องไล่ไปตั้งแต่คอนวอยนักดนตรี แต่พอพญาวงนี่ก็เด็กน้อยเอาอีหลีเป็นวัยรุ่นหมด เออนะครับเฮานับตามอายุบ่ต้องเบิ่งหน้าตาดอก <laughs> ใส่หยังวูขาวๆบางหั่น
อืม
แต่บ่ได้ถ่ายดอก ใส่ผงมหัศจรรย์ แต่ว ป้าดเฮาบ่ได้พ้อหน้ากันหลายมื้อ หลายมื้อเนาะแม่เนาะ
เป็นอาทิตย์พู้นแหล้ว
เนาะ อีกเที่ยนึงก็สิวันที่25พุ่นเด้บัด แม่นบ่
แม่น
เอา
25ปลาจีนบ่
ใช่ไหมเออใช่ๆ
แม่นบ่ปลาจีน3 วัน แม่นบ่พ่อ
ใช่ๆ
พ่อปลาจีน3 มื้อบ่
25 แม่นบ่ปลาจีนเด้เนาะ
25 26 27
เฮาลงปลาจีนแม่นๆ25พี่น้อง เอาพี่น้องครับเนี่ยก็เป็นบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆทางครัวของเฮาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ